สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเมนูก้อยสไบนางเด้อจ้าเด้อ ก้อยสไบนางจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ใส่เนื้อก้อยนำน้อยหนึ่งนะคะ เพื่อว่าให้มันเป็นความแซ่บจ้ะ มาจ้า มาจ้า ลงมือทำ ใส่พริกก่อนเด้อจ้า อันดับแรก ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ความมักนะคะ คันบ่เผ็ดบ่แซ่บแน่นอนนะจ๊ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็คือก้อยสไบนางจ้า ใส่ข้าวคั่วลงไป พี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ แซ่บ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ความมัก โดยเฉพาะนี่ละเด้อค่ะเด้อ อันนัวๆ นี่ละ ใส่หน่อยมันบ่นัวนะคะ ใส่หลายผมกะล้นกะใส่โลดจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ และกะนี่จ้า นี่จ้า นี่ขาดไม่ได้นะคะ นี่ บี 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 นะคะ บีแท้บีเทียมกินเปิดพี่น้องเอ้ย มักขมกะใส่หลาย มักบ่ขมกะใส่หน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาจ้า นี่ค่ะ คนซะก่อนเด้อจ้าเด้อ ที่นี่เด้อ คนซะก่อนค่ะ ในใจอยากเอามือขยำขยำพุ้นละพี่น้อง <laughs> หากย่านพี่น้องบ่อยากกินน้ำเนาะ ก็เลยนี่ละจ้า คนคนเอา น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง น้ำลายไหลละจ้า อันนี้ก็คือก้อยสไบนางเด้อจ้าเด้อ คนเข้าไปหากัน คารนคารนหา เห็นบ่คะ นี่ค่ะ อันนี้คือเฮาลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนลวก รวบรัดตัดตอนเอา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็เห็นแล้วลวกแม่นบ่คะ ก็เลยเอาแต่ก้อยนี่แหละให้เบิ่งนะคะ ก้อยเพราะว่าแต่ละคนนี่มักแบบว่าบ่คือกันเด้ ผู้ลางคนก็บ่มักขม ผู้ลางคนก็บ่มักเผ็ด ผู้ลางคนก็นะคะ กินแบบจิ้มแจ่วเอาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วแต่ความถนัดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เจ๊ฟ้าคนคาร่นคาร่นเข้าหากันอยู่นะจ๊ะ ขอซิมก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตซิมก่อน คันแซ่บแล้วกะจั่งสิอันนั้นนะคะ ยำไปละ เพราะว่ากำลังเฮ็ดแข้วมา โอ้ ตายไปที่นี่พี่น้องจ๊ะ โอ้ย กลืนเอาเลย มันสิบ่คาคอบ่ พี่น้องเอ้ย กลืนเอาซ้ำ มันบ่ขมจ้ะ ต้องใส่ขมเข้าไป เด็กน้อยกินนำบ่ได้อันนี้ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นมากินแบบนี้ ใส่น้ำปลาไปอีกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันจาง นี่แหละจ้ะ เรื่องเผ็ดพอดีจ้ะพี่น้องจ้ะ เรื่องเผ็ดพอดีค่ะ โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล พี่น้องจ้ะ ซิมอีกก่อน ซิมอีกก่อนเด้อค่ะ ว่าแซ่บบ่ ซิมอีกก่อน กินผู้เดียวบ่ย้านดอกโควิดเนาะนะคะ ใส่ไปเลยช้อนนี่ก็ได้ ใส่อีก มันบ่ขม ไม่ บีปลอมบ่นี่เนาะ คือบ่ขม คันบ่ขมนี่มันบ่แซ่บพี่น้อง ซิมอีกก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ซิมอีกก่อน แซ่บบ่ แบบนี้แม่จังแซ่บ หอมจ้ะหอม ใส่ลงไป มีผักสะระแหน่ นี่ค่ะ มีหอมบัว มีผักชีหอม ใส่ร่วมกัน เอดเลดเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เต็มจาน เต็มจานพี่น้องจ้า
หนูกลัวหยิบ
เต็มจาน เต็มจาน โอ้ย
กินไปไม่ติดโควิดหรอก
ขออนุญาตบ่กินให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ แข้วยำยากเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าหมอบอกว่าบ่ให้กินของแข็ง บ่ให้กินเนื้อแข็งๆ เพิ่นว่าเอากระพุ้งแก้มยำเอาช่วงนี้ คันซั้นมันสิบ่แล้วจักเทื่อ สิเฒ่าก่อน เพิ่นว่าจังซั่นล่ะค่ะ ก็เลยนี่ค่ะ ขออนุญาตซิมหน่อยหนึ่งค่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่ง แซ่บแซ่บค่ะ เอาอีกก่อนเด้อ จะคำหนึ่ง ถึงกับผักชีพี่น้องเอ้ย แบบนี้นะ นี่ค่ะ ผักชี ผักชีล้อค่ะ นี่ค่ะ จัดให้มันงาม ก็ไปกินได้แบบนี้พี่น้อง เอ้ย งามๆ แบบนี้นะคะ มาค่ะ มากินนำกัน ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้าแหน่เด้อจ้า เพราะว่าคลิปต่อๆ ไปสิเอามาลงให้เบิ่งอีกว่าสิเฮ็ดหยัง บ๊ายบายค่ะ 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 อันนี้ค่ะ ให้เบิ่งนะจ้า ให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ้า